แถลงการคณะสิทธิราษฎร์ เรื่อง 6 ข้อเรียกร้องว่าด้วยสภาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ตลอดห้วงระยะเวลาแห่งการแสดงความคิดและพลังทางการเมืองของประชาชนที่ผ่านมา ข้อเรียกร้องจำนวนมากได้ปรากฏขึ้น ไม่ว่าจะเป็นประเด็นอย่างความเท่าเทียมและเสมอหน้าของสังคมไทย การยึดกุมระบบเศรษฐกิจและจัดสรรทรัพยากรของประเทศเพียงเพื่อคนบางกลุ่ม การตีตราคุณค่าและครอบงำทางความคิดในระบบการศึกษา หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ตลอดจนประเด็นว่าด้วยสิทธิเสรีภาพและความเป็นประชาธิปไตยของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 อันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ซึ่งเป็นหัวใจและเงื่อนไขแห่งความขัดแย้งอันนำไปสู่วิกฤตการณ์ทางการเมืองและทางตันที่เกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้ รัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวเต็มไปด้วยปัญหาตั้งแต่ต้นน้ำคือที่มาของรัฐธรรมนูญ ซึ่งถูกร่างโดยคนกลุ่มที่ได้รับการคัดเลือกโดยคณะรัฐประหาร ซึ่งช่วงชิงอำนาจมาจากประชาชน และไม่แม้แต่จะเปิดโอกาสให้ประชาชนที่ถูกช่วงชิงอำนาจไปนั้นได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญดังกล่าวอย่างเสรีและปลอดภัย ในกลางน้ำรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวได้วางกลไกในการสืบทอดอำนาจของคณะรัฐประหารและเงื่อนไขอันนำไปสู่การถ่ายโอนอำนาจของกลุ่มชนชั้นต่างๆตั้งแต่นายทุนขุนศึกไปจนถึงศักดินา ผ่านการวางยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี โดยเฉพาะหลักฐานที่ประจักษ์ชัดที่สุดคือการได้มาและอำนาจหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภาซึ่งไม่เป็นไปตามหลักการของประชาธิปไตย เมื่อรัฐธรรมนูญซึ่งควรจะเป็นกฎหมายสูงสุดอันมีวัตถุประสงค์ในการกำหนดและจำกัดการใช้อำนาจของผู้ปกครองรวมทั้งรับรองปกป้องและคุ้มครองซึ่งสิทธิเสรีภาพของประชาชน กลายเป็นเครื่องมือทางกฎหมายของรัฐบาลเผด็จการทหารแปลงรูปเพื่อใช้ในการสืบทอดอำนาจ ปรากฏการณ์ข้างต้นจึงถือเป็นการละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนชาวไทยผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยอย่างแท้จริงอย่างถึงที่สุด ดังนั้น การร่างรัฐธรรมนูญใหม่โดยอาศัยกระบวนการที่เป็นประชาธิปไตยผ่านการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างเสมอภาคเท่าเทียมและทั่วถึง รวมทั้งการเปิดให้มีพื้นที่ทางความคิดในการแลกเปลี่ยนวิพากษ์วิจารณ์และถกเถียงเนื้อหาทางรัฐธรรมนูญทุกเรื่องทุกหมวดทุกมาตราอย่างเสรีและปลอดภัย จึงจะเป็นวิธีการเพียงหนึ่งเดียวที่จะสามารถสะท้อนความต้องการอย่างแท้จริงของประชาชนได้อย่างเป็นรูปธรรมที่สุด ไม่ว่าคุณจะเป็นใครเพศอะไรเกิดและเติบโตที่ใดมีการศึกษาและฐานะแบบใดมีความคิดเห็นทางการเมืองและสังคมแบบใดย่อมสามารถแสดงออกในพื้นที่แห่งการร่างรัฐธรรมนูญนี้และให้ประชาชนทุกคนเป็นผู้ตัดสิน ด้วยเหตุนี้ คณะสิทธิราษฎร์อันประกอบไปด้วยนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนที่มีความต้องการจะเห็นคนทุกคนได้รับการคุ้มครองคุณค่าและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกันและอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างเสมอหน้ากันโดยไม่มีข้อยกเว้น จึงถือกำเนิดขึ้นเพื่อสนับสนุนข้อเรียกร้อง3ข้อข้อที่1อันได้แก่ประยุทธ์และพรรคพวกจะต้องลาออกข้อที่2จะต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ข้อที่3จะต้องมีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ โดยเราเรียกร้องและผลักดันให้เกิดกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชน คณะสิทธิราษฎร์จึงขอเสนอ 6 ข้อเรียกร้องว่าด้วยสภาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ 1. สภาร่างรัฐธรรมนูญต้องร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชนและหลักการประชาธิปไตย 2. สภาร่างรัฐธรรมนูญต้องมีอำนาจในการร่างและแก้ไขรัฐธรรมนูญทุกหมวดทุกมาตรา ไม่เว้นแม้แต่มาตราที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ข้อที่ 3 สภาร่างรัฐธรรมนูญต้องประกอบด้วยสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญซึ่งมาจากการเลือกตั้งจากประชาชนโดยตรงทั้งหมด ข้อที่ 4 ผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกร่างรัฐธรรมนูญต้องไม่ถูกจำกัดด้วยคุณสมบัติด้านอายุ เพศ การศึกษา ศาสนา ฐานะ ประวัติอาชญากรรม สิทธิทางการเมือง ตลอดจนความคิดเห็นทางการเมือง 5. ผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญต้องแถลงนโยบายในการร่างรัฐธรรมนูญต่อสาธารณชนและปฏิบัติหน้าที่โดยสอดคล้องกับนโยบายของตนเองอย่างเคร่งครัดปราศจากการแทรกแซงและผลประโยชน์ทับซ้อน รวมทั้งห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นระยะเวลา 5 ปีหลังจากร่างรัฐธรรมนูญมีผลบังคับใช้ ข้อที่ 6 ข้อมูลข่าวสารบันทึกรายงานความคืบหน้าตลอดจนรายละเอียดของกระบวนการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญต้องเผยแพร่ต่อสาธารณชน และจัดให้มีการรับฟังของความคิดเห็นของประชาชนโดยทั่วไปในทุกจังหวัดอย่างเท่าเทียมและเท่าเทียมเท่าทั่วถึง คณะสิทธิราษฎร์ขอเรียกร้องต่อผู้ที่มีอำนาจเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นรัฐสภาหรือรัฐบาลให้พิจารณาดำเนินกระบวนการตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นไปตามข้อเรียกร้องทั้ง 6 ข้อดังกล่าว เพื่อนำไปสู่การได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับประชาธิปไตยของประชาชนอันเป็นข้อเรียกร้องที่ 2 ซึ่งประชาชนทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้อย่างทั่วถึงและเสมอภาคปราศจากการปิดกั้นหรือบีบผันทางความคิดและเจตจำนงอันแท้จริง เพราะราษฎรคือผู้ทรงสิทธิ์แห่งอำนาจอธิปไตยที่แท้จริง 14 พฤศจิกายน 2563 คณะสิทธิราษฎร์ขอบคุณค่ะ
ดูจบแล้วนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ แล้วอยากให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับ ร่วมสนับสนุนเราโดยการสมัครเป็นสมาชิก YouTube matichon TV ครับ การเมืองเป็นของทุกคน ประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube matichon TV เป็นของทุกคนครับ